สวัสดีครับสมาชิกหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับและนักลงทุนทั่วไปนะครับวันนี้พบกับสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับและผม Supachai Pokpong นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมีประเด็นร้อนๆมาพูดคุยกับ สมาชิกและนักลงทุนทั่วไปนะครับวันนี้เราจะหยิบยกประเด็นเรื่องของเรื่องร้อนๆนะครับของกรณีของบริษัท IRPC นะครับวันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่ว่าวันที่30กันยาที่ผ่านมานะครับค่ำๆของวันที่30กันยานะครับมี เอกสารที่ชี้แจงตลาดอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของตัวบริษัท IRPC ได้เลยนะครับก็คือ มีการชี้แจงมาทางตลาดหลักทรัพย์ว่า IRPC และกลุ่มของเรียวไพรัตนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นของบริษัททีไบโพลีนนะครับหรือบริษัทในเครือของตระกูลเรียวไพรัตนะครับมี ข้อตกลงนะครับยุติข้อพิพาทระหว่างกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีทั้งแพ่งทั้งอาญาแล้วก็ปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการถือหุ้นไขว้อะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าได้ข้อสรุปร่วมกันนะครับทั้งสองฝ่ายตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัย เชิงบวกสำหรับตัว IRPC อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าทำให้ราคาหุ้นในช่วงของวันที่1และวันที่2ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนอย่างที่เราเห็นในกราฟิกนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการปลดระวางหรือปลดล็อกนะครับข้อพิพาทที่มีต่อกันมาร่วม10ปีนะครับตั้งแต่ปี2546นะครับตอนนี้ปี2556ก็เรียกว่าประมาณสัก10ปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัย กระทรวงการคลังเข้าไป มีส่งตัวแทนเข้าไปฟื้นฟูกิจการบริษัท TPI อุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลไทยหรือว่า TPI นะครับจนสุดท้ายเปลี่ยนชื่อมาเป็น IRPC นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เชิงบวกนะครับแต่คำถามที่ยังถูกถามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากข้อพิพาทนี้จบนะครับแล้ว IRPC จะได้ประโยชน์อะไรนะครับเบื้องต้นเราก็แบ่งไว้เป็น3ระยะนะครับระยะสั้นๆแน่นอนนะครับว่าปัจจัยเชิงจิตวิทยาสะท้อนให้เห็นชัดๆก็คือเรื่องของราคาหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นรับกับข่าวนั่นเองนะครับแต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าในข้อตกลงนะครับก็ เกี่ยวกับข้อพิพาทตรงนี้นะครับมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่2เรื่องด้วยกันอันแรกก็คือเรื่องของฟ้องร้องต่างๆจบไปนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการ บันทึกรายได้กลับมาของ IRPC อันดับแรกก็คือการขายหุ้นของบริษัทลูกก็คืออุตสาหกรรมธัญพืชนะครับให้กับกลุ่มเลี้ยวไพรัตไปนะครับตรงนี้ได้เงินประมาณสัก200กว่าล้านบาทนะครับขณะเดียวกัน อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือการยกเลิกการเช่าตึกนะครับของตึกอาคาร TPI ตรงแยกลิ้นจี่นะครับตอนนั้น ทาง TPI เดิมนะครับหรือว่า IRPC เดิมนะครับก็เรียกว่ามีการเซ็นสัญญาเช่ากันไว้ถึง90กว่าปีนะครับ90ปีด้วยกันเรียกว่าจ่ายกันไปล่วงหน้านะครับแต่ว่าพอเลิกสัญญาเช่าปุ๊บแน่นอนนะครับมี เงินที่จะได้คืนกลับมาประมาณ470ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับระยะสั้นในช่วงประมาณไม่เกินไตรมาสหน้าเนี่ยครับก็น่าจะเห็นการบันทึกกำไรหรือว่ารายได้พิเศษตรงนี้เข้ามานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นระยะสั้นนะครับประมาณสัก620ล้านบาทนะครับจะมี รายได้พิเศษเข้ามานะครับถ้า book ทันในช่วงไตรมาส3อันนี้ก็น่าสนใจแหละครับว่าถ้า book ทันในช่วงไตรมาส3น่าจะทำให้ IRPC ที่คาดว่าน่าจะขาดทุนจากสต็อกน้ำมันนะครับอาจจะกลับมาเป็นบวกก็ได้จากรายได้ตรงนี้อันนี้ เงื่อนไขภายใต้เงื่อนไขว่าต้อง book ทันในไตรมาส3นะครับอันนี้ก็ต้องดูแล้วครับว่าจะ book ทันหรือเปล่าถ้า book ไม่ทันไตรมาส3แน่นอนนะครับว่า IRPC ไม่น่าจะพ้นเคราะห์กรรมในเรื่องของกำไรในแง่ของขาดทุนนะครับเนื่องจากว่าไตรมาส3เนี่ยครับราคาน้ำมันดิบโลกนะครับปรับตัวลงค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับจากช่วงปลายไตรมาส2ครับอยู่ประมาณสัก100เหรียญนะครับแต่ว่าณไตรมาส3อยู่ประมาณที่90เหรียญต้นๆเองเพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับมีโอกาสที่จะขาดทุนจากสต็อกน้ำมันค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้รายได้ตรงนี้เข้าไปทันในช่วงไตรมาส3ก็น่าจะอาจจะขาดทุนน้อยลงหรืออาจจะมีกำไรก็ได้นะครับอันนี้คือระยะสั้นๆนะครับระยะกลางนะครับน่าสนใจนะครับว่าระยะกลางในแง่ของการดำเนินธุรกิจของ IRPC ต้องบอกนะครับว่าที่ผ่านมานะครับการจะทำ แผนธุรกิจต่างๆนะครับมักจะติดเงื่อนไขเรื่องของการฟ้องร้องอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อการฟ้องร้องหรือข้อพิพาทยุติลงไปแน่นอนนะครับว่าแผนการดำเนินการของตัว IRPC น่าจะไปได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะออกดอกออกผลมากขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงระยะ 1-2 ปีข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นโครงการฟีนิกซ์นะครับที่ทาง IRPC คิดไว้นะครับซึ่งจะออกดอกออกผลประมาณสักปี 2559อันนั้นน่าจะเสร็จแล้วก็อาจจะปี2559 หรือ 60เนี่ยนะครับน่าจะเริ่มเห็นผลและน่าจะมีการบันทึกรายได้จากตรงนี้เข้ามาอันนี้คือระยะกลางๆนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยเชิงบวกในแง่ของระยะกลางว่าแน่นอนนะครับการดำเนินการต่างๆน่าจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่คล่องขึ้นนะครับสะดวกขึ้นแล้วก็การดำเนินงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะครับส่วนระยะยาวอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าระยะยาวในแง่ของ IRPC การได้รับประโยชน์จาก การยุติข้อพิพาทดังกล่าวนี่นะครับแน่นอนนะครับว่า IRPC เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของปตท.นะครับปตท.ถือหุ้นอยู่ 30% กว่าๆนะครับประมาณสัก 38% ณ ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่า แผนการควบรวมกิจการในธุรกิจของปิโตรเคมีน่าจะกลับมา น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับในแง่ของปตท. PTTGC นะครับที่มีการควบรวมกันมาจนเป็น PTGC นะครับส่วนหนึ่งก็แน่นอนครับว่าหลายๆคนก็จับตานะครับว่ามีโอกาสสูงนะครับว่า IRPC อาจจะไปควบรวมกับ PTTGC ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการควบรวมเพื่อสร้างเรือธงใหม่นะครับในแง่ของธุรกิจปิโตรเคมีนะครับเพราะตอนนี้ถ้าดู ในเชิงของธุรกิจปิโตรเคมีที่มีอยู่ของปตท.ก็แน่นอนครับมีสองขาใหญ่ก็คือของปตท. GC แล้วก็ IRPC นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการควบรวมกันในอนาคตแน่นอนครับว่าน่าจะสร้างความแข็งแกร่งมากขึ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยระยะยาวที่เรา มองไปถึงตรงนั้นนะครับว่ามีโอกาสสูงนะครับว่าในแง่ของการควบรวมกิจการเนี่ยมีโอกาสที่ว่าอาจจะต้องมีการมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามีการพูดถึงเรื่องนี้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่เนื่องจากว่าการควบรวมตัวนั้นเนี่ยยังยากอยู่เพราะมีเงื่อนไขเรื่องของการฟ้องร้องอยู่กับคุณประชัยเรียบไวรัสหรือกลุ่มเรียบไวรัสนี่นะครับทำให้การควบรวมกิจการเนี่ยไม่มีความน่าสนใจและที่สำคัญมีความเสี่ยงที่จะถูกฟ้องร้องได้เหมือนกันอันนี้ก็ทำให้ณตอนนี้นะครับข้อพิพาทยุติลงนะครับแน่นอนนะครับว่าน่าจะทำให้การ แผนของการควบรวมกิจการน่าจะกลับมา รีวิวกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น3ปัจจัยนะครับระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับว่า IRPC จะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็ติดตามกันต่อเลยครับว่าแผนระยะกลางนะครับของ IRPC แน่นอนจะเป็นอย่างไรแต่ระยะสั้นเราเห็นภาพนะครับว่าแน่นอนราคาหุ้นปรับขึ้นอันที่2คือผลประกอบการแน่นอนครับว่าน่าจะมีการบันทึกรายได้พิเศษนะครับระยะกลางอย่างที่บอกการดำเนินกิจการก็ราบรื่นมากขึ้นและระยะยาวต้องจับตาแล้วครับว่าจะมีการควบรวมหรือไม่อันนี้นักลงทุนก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นประเด็นที่เรานำมาพูดถึงนะครับอีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะครับเรื่องของผลประกอบการของตัว IRPC แหละครับว่าที่ผ่านมานะครับ IRPC ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานณตอนนี้นะครับก็ยังรุ่มๆดอนๆในแง่ของกำไรนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีกำไรปุ๊บก็มีช่วงหนึ่งก็อาจจะขาดทุนเพราะว่า IRPC เองก็ส่วนหนึ่งก็จะ ล้อไปตามกับราคาน้ำมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวแนวโน้มทิศทางของผลการดำเนินงานนะครับมีการมองกันนะครับว่าปี 2559 ปี 2560 นะครับ IRPC น่าจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากโครงการฟินิกซ์ที่เริ่มทำกันแล้วก็น่าจะเสร็จสิ้นประมาณสักปี 2559 ปี 2560 น่าจะเริ่มกลับมา เห็นผลนะครับเป็นช่วงตักตวงก็ได้ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับสำหรับ IRPC เพราะนั้นก็แน่นอนแหละครับว่าหลายๆโบรกเกอร์ก็บอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เลวร้ายสุดของ IRPC อาจจะผ่านไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ต้องดูไว้ว่าปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยครับตัว IRPC เนี่ยน่าจะกลับมาเห็นกำไรอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการอย่างที่บอกไว้นะครับและที่สำคัญคือก็ต้องดูแหละครับว่าระยะยาวนะครับปตท.ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่จะเอาไปควบรวมหรือไม่นะครับอันนี้อยากจะให้นักลงทุนลองติดตามกันต่อนะครับว่าหนังวันนี้จะเป็นยังไงแต่เรื่องต้นนะครับข้อพิพาท10 ปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับว่าจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อแล้วครับว่า ต่อไปนะครับ IRPC นะครับอย่างที่เราโจไว้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรือธงของปตท.ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอามาฝากสมาชิกของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นแล้วก็นักลงทุนทั่วไปนะครับวันนี้หมดเวลานะครับผมต้องและทีมงานต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ